มึง
โอ่ง
มึงคิด
นอกแล้วมึงเข้าไปยังไง
มึง
ใช่เนี่ยไม่มา
เต็มคาราเบลเลย
มึงคิดได้ไงมึงเข้าไปในนะ เหี้ย เวนตะไลแล้วมึงเข้าไปไหมยืนขึ้นไม่ได้เลยไง โอ้ยตายตายจะทำไงแล้วตอนเนี้ย
ทุบทุบให้มัน
ไหนเนี่ยทุบอะไร
ทุบทุบด้วยเหล็กอะ
หัวมัน
เรานอนลงไปนอนลงไปกิ้งแม่งนะควาย ควายเอ้ยตัวเบลอเบลอ
มึง
ไอ้โอ่ง
มึงคิด
นอกแล้วมึงเข้าไปยังไงพวกมึง
มึง แม่
แล้วกูช่วยไม่ออกเลย
แม่ทุบโอ่งเลย ทุบโอ่ง
ตายเวน ตายตายเหล็ก
มึงคิด
บอกแล้วว่าอย่าขึ้น จะเห็นไม่เป็นไง
ปล่อยแม่งไว้นี่สักครึ่งวัน
เออใครเนี่ยไม่บอกตายมึงโคตรตายอะไร นี่ หาเรื่องซะแล้ว
เสียสละองค์ไปหนึ่งใบ
แล้วเชือกบนมัด
เชือกมัดสิมันไปขึ้นทำไม่ได้อ่ะมึงรู้ไหมหลังขาด อืมหาเรื่อง
มึงคิดยังไงลงไปได้ยังไง
อืมคิดไงมึงลง
เวลาลงลงได้ไงวะ
ไง
โอ้โหแม่ตัวแม่งใหญ่กว่าโอ่งอีกอะ
ขา เออ
อีควาย
ไว้ถ้ากูไม่อยู่มึงตายเลยนะ
กูปล่อยแม่งอยู่ในนี้ครึ่งวัน
ได้ไงวะ สัตว์ดาน คิดได้ไงมึงไปอยู่ในโอ่งแล้วมึงคิดได้ไง เหี้ยดูน่ะเต็มตายนู่นน่ะ
อุ้ยแม่ตัวมันใหญ่กว่าโอ่งอีกอะ
โอ้
โอ้โห
คิดได้ไงไอ้เหี้ย ดู
ดูตัวมันใหญ่กว่าโอ่งปลิ้นออกมาเลย กูจะสงสารหรือกูจะขำดี
โอ้ย
เนี่ย มึง กูสัมภาษณ์มึงดิมึงคิดยังไงมึงลงไปในโอ่งเนี่ย
ตาย อะไร
ฮะ
ลงไป
มึงคิดยังไง
มึงตายนะนัดมึงขาจัดจะต้องแบบรถ
โอ้
ได้เนี่ยไม่ไปบอกกูมึงตายโอ้โห คิดได้ไงมึงแบกมึงตัวมึงแบกมึงใหญ่กว่าองค์
โอ้โห ไม่มันลงไปได้ไงวะ
ไปนั่งดูโทรทัศน์ต้นสรรหา
ไม่มันลงไปได้ไงก่อน
เอาขาลงไปยังไงมึงอ่ะ เนี่ย ดีนะเนี่ยบอกไอ้เนี่ยไม่บอกให้มึงตาย บาดจะผ่าสูตรน่ะ ลอย เอาปืนไปไปบ้านเลย เว